สวัสดีครับ เอฟ ซี นักพัฒ Channel เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่องนักพัฒ Channel เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นี่นะครับ วัดกระมอตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทราลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันนะครับ ขายังกระเพกอยู่นะครับแต่มานะครับขา อ่าก็จะมีแม่ค้าเนาะมาขายในงานนะครับเป็นงานวัด เป็นงานวัดนะครับเป็นงานวัด ก็ยังเดินเร็วไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมเดินเร็วขามันแผลบเลยเมื่อกี้เสียวแป๊บเลยนะครับ ก็จะเป็นซุ้มนะครับ นี่ครับนันทวันภาพยนตร์นะครับ ก็ให้ดูร้านค้านะครับร้านค้าก็มาขายในงานนะครับ เป็นงานวัดนะครับ เป็นงานวัดนะ จออยู่ตรงนี้นะครับ จอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ วันนี้ก็พบกับนันทวันภาพยนตร์ ดี ห้าห้าเก้านะครับอยู่ในวัด วัดกระมอตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นงานวัดเนาะ ก็ให้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับให้ชมบรรยากาศยามเย็น แอดมินขากระเพกก็มานะครับ เมื่อกี้ผมเดินเร็วมันแผลบอุ้ยเสียวแต่แต่มันไม่ล้มนะครับแต่มันแผลบแผลบมัน มันมันเสียวครับเอ็นเอ็นตรงหัวเข่าอะครับ ผมเดินเร็วไงโดยมันยังมันยังไม่ มันยังไม่เข้ารูปเต็มที่อะครับ พอไปเดินเร็วอย่างเงี้ยครับมันแผลบเลยครับเสียวแป๊บเลย ไปชมอากาศบรรยากาศยามเย็นนะครับคืนนี้ก็ลั่นที่นี่นะครับที่ วัดกระมอนะครับศรีเกตนะครับ มาไกลนะครับวันนี้ อำเภอกันทราลักษ์ไกลนะครับผมจับ จี พี เอส มันร้อยห้าสิบกิโลนะครับ นี่ก็เตรียม เตรียมลั่นนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับเทอร์โบ ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า แต่ว่าเขาจะเปิดเพลงนะครับถ้าเพลงมีลิขสิทธิ์ผมก็ต้องหยุดคลิปนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณก็ ก็สวยอยู่นะครับอยู่ในวัดเนาะ นะครับ วันนี้ไม่ใช่ขวัญใจวัยรุ่นนะครับเป็น นัทณัฐวุฒินะครับเป็นณัฐวุฒินะครับณัฐวุฒิ power นะครับวันนี้ ก็รอเวลาลั่นเนาะรอเวลา รอเวลา sound check นะครับรอเวลาเนาะเป็นงานวัดแต่ไม่รู้จะ sound check ตอนไหนนะไม่รู้มีทำพิธีอะไร ยาวนานแค่ไหนนะครับ วันนี้เป็นณัฐวุฒินะครับเครื่องปั่นไฟเป็นณัฐวุฒินะครับ เป็นณัฐวุฒิ power นะครับณัฐวุฒิ power เนาะ แต่ส่วนมากผมเห็นหน่วยนี้จะไปหน่วยเก้าห้าห้านะครับ แต่วันนี้เห็นมาหน่วย ดี ห้าห้าเก้านะครับณัฐวุฒิ ทวุฒิ power นะครับ ก็รอเวลานะครับรอเวลายังยังไม่ได้ติด สตาร์ท ไฟนะครับ ก็รอลั่นเนาะ ครับ อันนี้ก็ ยังยังไม่หกโมงนะครับมันมืดเร็วหน้าหนาว ครับก็ไม่มีอะไรก็รอ sound check เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเจอกันอีกทีหนึ่ง sound check นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ